สวัสดีค่ะ ถึงกำเนิดของมะเขือเปราะ
มะเขือเปราะมาจากประเทศอะไรคะ
อินเดีย
ในระยะแรกมีการแพร่กระจายพันธุ์ไปยังเขตร้อนได้แก่ประเทศอะไรบ้างคะ
ลาวพม่าไทย
มีการนำไปเพาะปลูกในทวีปต่างๆ
เริ่มปลูกและทวีปต่างๆจนเป็นที่นิยม ดีค่ะของมะเขือ ค่ะ มะเขือเปราะค่ะมะเขือเทศค่ะ มะเขือม่วงมะเขือพวง สวัสดีค่ะ แตกต่างกันอย่างไร มาดูกันค่ะแตกต่างกันอย่างไร มะเขือเปราะสีเขียว มะเขือเทศสีแดง มะเขือม่วงสีม่วงมะเขือพวงสีเขียว
แล้วมะเขืออะไรที่มีสีเหมือนกันคะ
มะเขือเปราะมะเขือพวง
มะเขืออะไรที่สีไม่เหมือนกันคะ
มะเขือเทศมะเขือม่วง
อ่า แล้วลักษณะของมะเขืออะไรที่มีลักษณะที่เหมือนกัน
มะเขือเทศ มะเขือพวง มะเขือเปราะ
แล้วมะเขืออะไรที่มีลักษณะไม่เหมือนเพื่อนบ้างคะ
มะเขือเทศมะเขือม่วง
มะเขือม่วงมีลักษณะเป็นยาวๆหรือกลมๆคะ
ยาวยาว
อ๋อ ส่วนมะเขือเปราะ มะเขือเทศ มะเขือพวง มีลักษณะเป็นลูกยังไงคะ
วงกล
อ่ากลมๆ
ม
แล้วในบรรดามะเขือ มะเขือชนิดไหนที่มีขนาดเล็กจิ๋วที่สุดคะ
มะเขือพวง สวัสดีค่ะ รวมดอกโตของมะเขือเปราะ เมล็ด กลายเป็นต้นอ่อน กลายเป็นต้นโต อดอดออกผล กลายเป็นเขือเปราะลูกใหญ่ สวัสดีค่ะส่วนประกอบของ ของมะเขือเปราะ ดอก ลำต้น ลูกมะเขือเปราะ ใบ หนึ่ง รากที่อยู่ใต้ดิน สวัสดีค่ะ คุกกี้มะเขือชุบแป้งทอด อุปกรณ์ น้ำเปล่า น้ำมันพืช ไก่ มะเขือมะเขือยาว แป้งข้าวกรอบหม้อทอด สวัสดีค่ะ ประโยชน์ของมะเขือเปราะค่ะ ช่วยบำรุงสมอง รักษาเบาหวานบำรุงผิวพรรณ
I love eggplant, you love eggplant, we love eggplant, egg, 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 eggplant, egg, eggplant. I love eggplant, you love eggplant, we love eggplant, egg, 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 eggplant, egg, eggplant. Egg, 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 eggplant, egg, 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 eggplant, egg, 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 eggplant, egg, eggplant.